วันนี้การเดินทางของอนาคตใหม่ก้าวไกลมาสู่พรรคประชาชน ผมเชื่อว่าการเดินทางของพวกเราได้เปิดประตูแห่งความหวัง ได้เปิดประตูแห่งความฝัน เราเชื่อว่าการเมืองดีกว่านี้ได้ เราเชื่อว่าการเมืองมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เราเชื่อว่าการเมืองเป็นของประชาชนได้
สวัสดีครับ ผมพันอาจชัยรัตน์ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่พรรคประชาชนนะครับ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีความท้าทายเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอุทกภัยและภาวะโลกร้อน ผมขอเสนอนโยบายสี่อยู่นะครับ อยู่แรกก็คืออยู่ได้ด้วยเศรษฐกิจที่ดีทำนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในจังหวัด มีผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Startup รวมทั้งอาชีพใหม่ๆที่มีมูลค่าการจ้างงานสูง อยู่ที่สอง อยู่ได้แล้วต้องอยู่ดีด้วยนะครับ คุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย การเชื่อมโยง Connect the Dot นะอำเภอเชียงใหม่มีถึง ยี่สิบห้า อำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมอำเภอมีความสำคัญมาก อยู่ต่อมานะครับคืออยู่เย็น ก็คือการทำให้อบจเป็นซุปเปอร์อบจ อบจสำหรับทุกคน ยี่สิบห้า อำเภอ ใกล้ชิดโปร่งใสและก็ว่องไว ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่อย่างยั่งยืน ปัญหาใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่ตอนนี้คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ดินถล่มน้ำท่วม เราจะทำให้การแก้ปัญหาเหล่านี้เป็นระบบมาร่วมกันสร้างสิ่งที่เรียกว่าอบจพันธุ์ใหม่ของประชาชนทุกคน ขอบคุณครับ